สวัสดีครับผม สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม เช้านี้ก็อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ช่วงแบบ เดินทางมาช่วงเช้าช่วงบ่ายนี่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม วันนี้ก็เปลี่ยนอาหารมาสับถ่ายเปลี่ยนอาหารอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นน้องโพออกออนทัวร์นะครับแม่ๆครับผม ดูครับป่าหญ้า ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแม่ๆถ้าเราออกมา on tour นะครับผม เพราะว่าป่าหญ้าเยอะซะเหลือเกินนะครับผม อันนี้ก็เป็นหญ้าเพก เกิดใหม่นะครับผม อยู่กลางป่าเลยนะครับแม่ๆครับผม เรามาตอน เราก็พักอยู่ที่นี่นะครับผม โอ้ยดูครับผม น้องโพก็กินจนอิ่มแล้ว กินจนแปนนะครับแม่ๆเพิ่น อิ่มแล้วนะครับสองหลักแล้วนะครับแม่ๆลงรถได้โอ้โห กินอย่างเดียวเลย ตอนนี้อิ่มแล้ว นี่นะครับผมชีวิตช้างออนทัวร์นะครับแม่ หญ้าเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยไม่ต้องได้หาเลยนะครับแม่ช่วงกลางวันแต่ช่วงเย็นเนี่ยถ้าไม่มีที่ปลูกเราก็จะหา อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับแม่ๆครับผม สงสัย วันนี้ช่วงค่ำนี้เราจะน่าจะพักอยู่ที่เดิมนะครับแม่ๆเพราะว่าจะ ลอง เข้าไปเดินในหมู่บ้านสัก หมู่บ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็เดินทางมาไม่ไกลนะครับแม่ๆครับผม100 กว่าโลจากบ้านเรามานะครับแม่ๆครับผม ดูต้นไม้หักเลยเล่นต้นไม้นะครับแม่ ต้นไม้หักเลย เพราะว่านานๆได้เล่นเนาะ นานๆได้เล่นก็จัดเต็มจัด โอ้ยมือแรงก็จะได้ผูกแล้วครับผมในเพิ่นต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ต้นไม้ใหญ่นี่ กินไม่เหลือแน่ๆครับคืนนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากให้แม่เป็นกำลังใจให้น้องโพเงินช้างแสนสนไว้ด้วยนะครับผม ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามคนเอกกับน้องโพเงินก็กราบขอบพระคุณแม่ๆนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ เอาความน่ารักนะครับผม เอาความ อยู่ในกลางป่ามาฝากกับแม่นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับผม